สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะพามาทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารทุกขั้นตอนนะคะ นี่จะเป็นเศษอาหารนะคะ นี่กระดองปู ก้างปลา ก้างปลาทู เปลือกมะละกอ เปลือกกล้วย แล้วก็เศษใบตอง อันนี้ก็เป็นหัวกุ้ง เศษอาหารพวกนี้นำไปทำปุ๋ยหมักได้เลยนะคะ ถ้าไปทิ้งขยะก็จะเหม็นเน่านะคะ นี่เราก็จะเอาไปทำปุ๋ยหมักได้เลย อันนี้เป็นเปลือกส้ม ที่แห้งๆนี้นะคะ เอาไปทำปุ๋ยหมักได้เลย สำหรับที่เป็นน้ำนี้เราเทน้ำแกงน้ำส้มตำออกนะคะ ล้างได้ก็ยิ่งดี อ่า แม่มะลิซ้อนเทออก แล้วก็ล้างน้ำหน่อยนึง ถือว่าเป็นการล้างเศษอาหารออกจากจานไปด้วย ล้างน้ำออกค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเศษอาหารพวกนี้นะคะ ไปทำปุ๋ยหมัก ทำง่ายๆ ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ใช้บำรุงพืชผักผลไม้ต้นไม้ได้ดีมาก มีธาตุอาหารครบทุกชนิดนะคะ ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนี้แม่มะลิซ้อนจะทำใส่กระถางปลูกต้นไม้นะคะ อ่า แล้วเราก็เทเศษอาหารลงไป สาเหตุที่ทำใส่กระถางเพราะว่ากระถางจะมีรูข้างล่างนะคะ ต้องการให้ไส้เดือนเข้าไปย่อยสลายเศษอาหารค่ะ ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่เศษอาหารลงไปก่อน หลังจากนั้น ก็ตามด้วยน้ำหมักชีวภาพนะคะ น้ำหมักชีวภาพที่แม่มะลิซ้อนทำนี้เป็นน้ำหมักจากหน่อกล้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็แม่มะลิซ้อนจะเอากากมันใส่ลงไปด้วย เพื่อให้เป็นการย่อยสลายแล้วก็เป็นการดับกลิ่นค่ะ น้ำหมักชีวภาพนี้จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ พวกแมลงสาบ แมลงวัน แมลงหวี่นี้ไม่เข้าใกล้เลยนะคะ น้ำหมักชีวภาพ อาจจะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของน้ำหมัก แล้วก็นำใบไม้มาทับอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็นี้นำใบไม้มาทับ เพื่อ ป้องกันไม่ให้กลิ่นน้ำหมักออกมา ถ้ากลิ่นน้ำหมักชีวภาพนี้นะคะ พวกแมลงต่างๆไม่เข้าใกล้ แม้กระทั่งน้องหมาค่ะ ไม่เข้าใกล้เลย ปกติน้องหมาจะมาคว่ำกระถางหาเศษอาหารนะคะ นี่น้องหมาไม่ไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวเลย ด้วยกลิ่นของน้ำหมักชีวภาพ จะเป็นน้ำหมักเฉพาะตัว แล้วก็ใส่ดินลงไปนะคะ ดินนี้แม่มะลิซ้อนใช้ดินมาจากโคกหนองนาค่ะ เป็นดินที่ค่อนข้างเหนียว ถ้าแห้งนี้จะแข็งแล้วก็จับตัวเป็นก้อน ถ้าโดนน้ำก็จะ เหนียว แล้วก็เปื่อยยุ่ย นี่ อันนี้แม่มะลิซ้อนทำใส่กระถางนี้ กระถางเล็ก อันนี้จะเป็นทำใส่กระถางทรงตื้นก็ได้ ซึ่งแม่มะลิซ้อนทำไว้แล้วเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ ถ้าเราทำแล้วยังไม่เต็มกระถาง เราก็ทำเพิ่มอีก ก็ใส่เพิ่มไปอีก ก็ใส่เศษอาหารลงไปเลยค่ะ ใส่เศษอาหาร ใส่ ใบไม้ ใส่เปลือกไข่นะคะ นี่มีทั้งเปลือกไข่ไก่ เปลือกไข่เป็ด นี่เปลือกไข่ไก่ เปลือกไข่เป็ด เปลือกลำไย เมล็ดลำไยนะคะ เป็นปุ๋ยได้ทั้งหมด นี้เปลือกฝรั่ง เฉาะฝรั่ง อันนี้มะกรูดค่ะ นี้เปลือกตะไคร้ลอกออกมา อันนี้ก็เปลือกส้มนะคะ คางกุ้ง พอเราเทเศษอาหารลง เราก็นำน้ำหมักชีวภาพราดลงไป เพื่อ เร่งในการย่อยสลายและป้องกันกลิ่น ป้องกันแมลง ต่างๆ ป้องกันให้น้องหมามาคว่ำกระถาง แม่มะลิซ้อนราดค่อนข้างเข้มข้นนะคะ เพราะว่ามีน้ำหมักชีวภาพเยอะ ไม่เสียดายค่ะ หลังจากนั้นก็ ทับด้วย พวกเศษใบไม้แห้งใบไม้สดก็ได้นะคะ แม่มะลิซ้อนก็ไปกวาดมาก็เททับลงไปเลยนะคะ เป็นเศษใบไม้ต่างๆที่ลานบ้าน มีเศษใบไม้แห้งด้วย ก็มีเศษใบไม้สดด้วยที่ บางครั้งยื่นออกมาแม่มะลิซ้อนก็เด็ดออก เศษใบไม้นี่ไม่ได้ทิ้งนะคะ เศษใบไม้เศษดินเนี่ยทำปุ๋ยหมักได้ ก็คลุมลงไปก็จะไม่มีกลิ่น ก็ใส่ทำเพิ่มนะคะ ทำเพิ่มจนกระถางเต็ม นี่แล้วก็ใส่ดินจากโคกหนองนานะคะ เป็นดินอะไรก็ได้ เป็นดินปลูกดินที่อยู่บริเวณบ้านก็ได้นะคะ แต่แม่มะลิซ้อนนำมาจากโคกหนองนา เพราะว่าดินบริเวณบ้านก็มีน้อย ไม่อยากให้บ้านเป็นหลุม ตักออกเท่าไหร่ก็ต้องเอาดินจากโคกหนองนามาชดเชยเท่านั้น นี่จะเป็นกระถางที่แม่มะลิซ้อนทำนะคะ จะทำใส่คู่ถังก็ได้ ทำใส่ตะกร้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำใส่ภาชนะอื่นก็ได้ ทำใส่กระสอบปุ๋ยก็ได้แล้วแต่ ซึ่งก็จะ ได้ทุกชนิด ถ้าทำใส่คู่ถังนี้ก็จะเจาะรูเจาะก้นสักหน่อยให้เป็นรูคล้ายๆกระถาง นะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเราก็หา ฝามาปิดหน่อยค่ะ เอาฝาพลาสติกมาปิด นี่ปิดไว้ เพื่อป้องกันแมลงวัน ป้องกันแมลงสาบลงขุดคุ้ย ถึงแม้ว่าแมลงวันกับแมลงสาบก็ไม่ได้ก้ำกายเข้ามา แต่เราก็ป้องกันหน่อยนะคะ คลุมไว้ไม่ให้กลิ่นน้ำหมักชีวภาพออก บริเวณนี้แม่มะลิซ้อนจะทำ ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารทั้งหมด นี่จะทำใส่คู่ถังใส่ตะกร้า น้ำหมักชีวภาพเมื่อสักครู่เหลือหน่อยนึงก็มาเทใส่ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะหาถาดพลาสติกมาคลุมนะคะ ไม่ให้กลิ่นน้ำหมักชีวภาพออก เอาใบไม้คลุมหน่อย บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่วางตะกร้าปุ๋ยหมัก แล้วก็เป็นบริเวณที่ นำกิ่งไม้เศษใบไม้มาวาง ซึ่ง ไม่สกปรกนะคะ กิ่งไม้เศษใบไม้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สะอาด เรามาวางทับทับทับกันไว้ให้มีการย่อยสลาย แล้วแม่มะลิซ้อนก็จะนำดินบริเวณนี้ไปปลูกผักปลูกต้นไม้ ทำให้ผักและต้นไม้ได้สารอาหารครบถ้วน แล้วก็เจริญเติบโตได้เต็มที่ นี่แม่มะลิซ้อนจะเปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ นี่ หลังจากที่ ครบ ประมาณสองเดือนแล้ว เศษอาหารทั้งหมดนี้จะกลายเป็นดินค่ะ พอกลายเป็นดินเราก็นำไปใส่ พืชผัก ต้นไม้ผลไม้ของเรา จะทำให้เจริญงอกงามได้ดี ทำให้รากแข็งแรง ทำให้ติดลูกได้ดี ทำให้ลำต้นแข็งแรง เป็นปุ๋ยหมักที่มีสารอาหารครบถ้วน นี่ก็จะเป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหารเหมือนกัน แม่มะลิซ้อนก็ใส่ตะกร้าไว้ นี่จะแห้งทั้งหมด เอาเอาน้ำหมักชีวภาพมาราดอีกหน่อยนึง ก็ใส่ใบไม้ลงไปนะคะ เดี๋ยวก็หาอะไรมาคลุม หรือว่าไม่ต้องคลุมก็ได้ เพราะว่า เศษอาหารที่อยู่ในตะกร้านี้หลายวันแล้วนะคะ แห้งหมดแล้ว ก็จะกำลังจะกลมกลืนไปกับดินย่อยสลายไปเป็นดิน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารใส่ต้นอะไรก็งามนะคะ นี่ก็จะเป็นปุ๋ยหมักจาก เศษใบไม้เปียกใบไม้แห้ง แม่มะลิซ้อนก็จะมาวางทับถมบริเวณนี้ ดินบริเวณนี้จะดีมากนะคะ เป็นดินที่ร่วนซุย เหมาะสำหรับปลูกพืชผักผลไม้ในกระถาง เหมาะสำหรับนำไปทำดินพิสมอสนะคะ นี่ อันนี้ก็จะข้างๆ ต้นกล้วยข้างๆหน่อกล้วย นี่จะเป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหารที่ครบสองเดือนแล้ว แต่ค่อนข้างที่จะเป็นก้อนที่ใหญ่นะคะ ถ้าเป็นก้อนที่ใหญ่นี้เราก็นำไปทุบ ให้ละเอียด หรือว่าหมักต่อก็ได้ หรือว่านำก้อนที่ใหญ่ๆเนี้ย ไปรองก้นกระถางก็จะเป็นสารอาหารชั้นดีให้ พืชผักผลไม้ที่อยู่ในกระถาง เนี่ยไอตัวที่เป็นก้อนใหญ่ๆ อันนี้เป็นเปลือกมังคุดนะคะ เปลือกมังคุดตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนา ก็ยังไม่ย่อยสลาย ผ่านมาสองเดือนแล้วก็ยังไม่ย่อยสลายนะคะ ดังนั้นพวกเปลือกมังคุด พวก เศษกิ่งไม้ที่ยังไม่ย่อยสลายเนี่ย เราก็สามารถนำไปรองก้นกระถางแทนใบไม้ได้ เรารองก้นกระถางเพื่อเป็นการระบายน้ำนานๆไปก็จะ ย่อยสลายเป็นอาหารให้พืชผักที่ เราปลูกนะคะ นี่ก็จะเป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหารที่แม่มะลิซ้อนตากแดดไว้ประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะ แห้งแล้ว แล้วก็ส่วนมากก็จะมีส่วนที่บดละเอียดเยอะ เพราะว่าส่วนที่เป็นก้อนใหญ่ๆ แม่มะลิซ้อนก็นำไปรองก้นกระถางเพื่อปลูกผักผลไม้ ได้หลายกระถางแล้วนะคะ ใช้นำไปรองก้นกระถาง นี่เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะนำปุ๋ยหมักในกระมังนี้นะคะ ไปใส่ ผักในกระถาง ซึ่งก็ใส่ประมาณกระถางละสองช้อนโต๊ะ แม่มะลิซ้อนไม่ใส่เยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะผักจะตายค่ะ ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนี้อย่านำไปปลูก พืชผักผลไม้โดยตรงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นปุ๋ยไม่ใช่ดินปลูก ถ้า จะนำไป ปลูกก็ต้องนำไปผสมดินค่ะ ตามอัตราส่วน แม่มะลิซ้อนมีคลิป ที่บอกวิธีการผสมดินปรุงดินไว้ปลูกผักปลูกอะไรก็งามนะคะ ในส่วนนี้แม่มะลิซ้อนบอกวิธีทำปุ๋ยหมัก พวกเศษกิ่งไม้ แล้วก็ก้อนดินก้อนโตๆเนี่ย ก็นำไปรองก้นกระถาง แล้วก็จะทำให้ผักของเรางามมากนะคะ เดี๋ยวไปดูผักที่แม่มะลิซ้อนใส่ปุ๋ยหมักกัน นี่ตะไคร้นะคะกำลังแตกกอ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะใส่ ปุ๋ยหมักสักสองช้อนโต๊ะ เราจะใส่อาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะ ปุ๋ยหมักหรือว่าสองอาทิตย์ครั้งก็ได้ ใส่ให้ตะไคร้งามนะคะ ใส่แค่สองช้อนโต๊ะเท่านั้น พอหลังจากใส่แล้วก็พรวนดิน ให้น้ำซึมผ่านไปที่รากเขาได้อย่างรวดเร็วเวลารดน้ำตอนเย็น นี่ก็จะเป็นสลัด เรดโอ๊กนะคะ สลัดเรดโอ๊กนี่โดนปุ๋ยหมักก็จะงามเช่นกัน เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะโรยสักสองช้อนโต๊ะนะคะ พอโรยสองช้อนโต๊ะก็พรวนดินสักหน่อย พรวนดินให้ดินร่วนซุยค่ะ งามมากเลยนะคะ เนี่ย เอฟ ซี ทุกท่านดูสิคะ สาระแหน่ก็งามงาม สาระแหน่ก็ใส่สองช้อนโต๊ะนะคะ สาระแหน่ถ่ายคลิปให้ดูคราวก่อน ก็ไม่เต็มพื้นที่ไม่เต็มหน้ากระถางเท่านี้ หลังจากใส่ปุ๋ยหมักไปสองช้อนโต๊ะแล้วก็เราก็พรวนดินค่ะ พรวนดินหมดทุกกระถางเลยแล้วก็รดน้ำนะคะ แค่ใส่ไปแค่คืนสองคืนเนี่ย วันสองวันเนี่ย จะเห็นข้อแตกต่างความงดงามของผัก ได้ชัดเจนนะคะ เป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหารทุกขั้นตอนที่แม่มะลิซ้อนพาทำนะคะ สรุปวิธีทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ ให้เราหาภาชนะ ที่เป็น มีรูมีก้นแล้วก็เจาะรูสักหน่อยนะคะ แล้วก็ เอาไปวางไว้ ในที่ตรงไหนก็ได้ ที่เราคิดว่าวางไว้แล้วเหมาะสม แล้วก็ นำเศษอาหารเทลง นำน้ำหมักชีวภาพเทลง แล้วก็ นำใบไม้วางทับลงไป นำดินวางทับลงไปเป็นชั้นเป็นชั้น ทยอยวางไปเรื่อยๆจนเต็ม หลังจากนั้นเราก็นับอายุเวลาหลังจากว่าถังหมักเต็มแล้วนะคะ นับอายุเวลาประมาณสองเดือน พอสองเดือนปุ๊บเราก็นำมาตากแดด นำมาตากแดดให้แห้งเลยค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อโรค พอตากแดดให้แห้งฆ่าเชื้อโรคแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ถุงเก็บไว้ ในส่วนนี้แม่มะลิซ้อนกำลังจะตากแดดนะคะ นำมาใส่ถุงเก็บไว้ พอตากแดดเสร็จแห้ง แห้งสนิทเลยนะคะ นำมาใส่ถุงเก็บไว้ ในส่วนที่ เป็นชิ้นใหญ่ๆของปุ๋ยหมัก เราก็นำไปรองก้นกระถางหรือว่านำมาบดมาทุบก็ได้ ก็แล้วแต่สะดวก สำหรับการใช้ปุ๋ยหมัก ห้ามนำไปเป็นดินปลูกนะคะ นำไปผสมดินปลูกได้ ปริมาณดินหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน หรือว่าแกลบหนึ่งส่วน ให้นำไปทำลักษณะนี้ แล้วถ้านำไปใส่พืชผักผลไม้ก็อย่าใส่เยอะนะคะ ถ้าใส่ลงกระถางเนี่ยก็ใส่ประมาณช้อนถึงสองช้อน กำลังดี แล้วก็ใส่ประมาณอาทิตย์ต่อครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้ง ปุ๋ยก็คือปุ๋ยนะคะ เป็นดินปลูกไม่ได้ เป็นปุ๋ยหมักใช้แทนปุ๋ยคอกได้นะคะ ใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ ตั้งแต่แม่มะลิซ้อนทำปุ๋ยหมักมาเนี่ย แม่มะลิซ้อนไม่ได้ซื้อปุ๋ยคอก ไม่ได้ซื้อขี้วัวขี้ควายเลยนะคะ ก็ประหยัดเงินไปได้เยอะ แล้วก็ลดโลกร้อน ลดโลกร้อนทำให้ถังขยะของเราไม่มีกลิ่นเหม็น เพราะว่าเรานำเศษอาหารทั้งหมด เทออก เทน้ำแกงออก แล้วก็มาทำปุ๋ยหมักทั้งหมด ถังขยะก็จะมีแต่กระดาษแต่พลาสติกนะคะ ปุ๋ยหมักก็นำไปหลังบ้าน นำไปหมักทำเป็นปุ๋ยใส่พืชผักผลไม้ วันนี้แม่มะลิซ้อนก็มาให้ความรู้เรื่องการทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารทุกขั้นตอนนะคะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ